สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของ ARMdotexe กับเกม HoloCure Save the Fans นะครับผมโปรเจกต์การจัด HoloCure เจ็ด วันนะครับ เจ็ด คลิป เรียกว่า เจ็ด คลิปดีกว่าอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ ถ้าไม่ถูกขัดด้วยวันเสาร์อาทิตย์ ตอนนี้ก็ยังคงอยู่กับซีรีส์นี้นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นคลิปที่อ่าสี่นะ น่าจะสี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวผมลองไล่ก่อน อ่ะคลิปที่ห้าละมั้ง เพราะว่าคลิปแรกเนี่ยคือโซล่านะครับ แล้วก็คลิปที่สองเนี่ยคือโคโค่ คลิปที่สามคืออ่ามารีนนะครับ แล้วก็คลิปที่สี่ที่ผ่านมาคือเซต้าอ่าเพราะฉะนั้นนี่ตอนนี้เป็นคลิปที่ห้าแล้วนะครับสำหรับ HoloCure ของเรานะเอาละวันนี้เราจะมาวิ่งด้วยใครดีวิ่งแบบไม่ซ้ำจำหน้าไม่ได้กันเลยนะครับ เพราะการเล่นเนี่ยเรียกว่าเรามีตัวละครให้เลือกเล่นมากมายจนเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นตัวซ้ำเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้เราเอาแบบว่าผมไม่เคยลงเป็นอย่างน้อยอ่าเน้นแบบตัวดังๆที่คนรู้จักกันเยอะๆก็น่าจะดีกว่าเนาะถ้างั้นเนี่ยเท่ากับว่าสองคลิปที่เราจะล็อกตัวได้แน่ๆเนี่ยหนึ่งก็คือกุระนะครับกุระนี่น่าจะรู้จักกันแทบทุกคนอยู่แล้วแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยก็คือเปโกระนะครับสองรายนี้นี่คือคนไทยเนี่ยน่าจะรู้จักเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาอยู่กับเปโกระก็แล้วกันอ่าเดี๋ยวกุระนี่เอาไว้ปิดเป็นตัวสุดท้ายนะครับไปลุยกันในเน้นเป็น Endless Mode ก็จะเพลินๆนะเราไปอยู่ที่อ่าออฟฟิศระดับ hard เลยนะครับจัดไปใส่ Projectile Shield กันกระสุนไว้ด้วยนางนี่คือสายแบบอ่าเรียกว่าคาสโนวานะฮะเน้นการสุ่มเพื่อที่จะทำให้ของเนี่ย drop ออกมาแบบพวกงงเงินอะไรเนี่ยเห็นไหมมันจะมี skill สุ่มนะครับถ้าเกิดว่าออกเป็นหน้ากระต่ายยิ้มหรือว่าไอไอหน้าตัวหัวยิ้มเนี่ยมันก็จะได้ตังค์อ่าแต่ถ้าไม่ออกหน้านี้ก็ไม่ได้นะครับก็ต้องสุ่มเป็นตัวที่ต้องเน้นการ random อ่าเน้นดวงนิดนึงเน้นดวงเน้นดวงเพื่อปั้นนะครับแต่อาวุธพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างจะดี เพราะว่ายิงเป็นแครอท แครอทจรวดนะฮะ ที่มี อ่าลักษณะการใช้งานเนี่ยคล้ายกับบาซูก้า ยิงแล้วระเบิดเป็นหมู่เป็นหมู่นะ อืม อันนี้เราเอา damage ที่เข้ามาช้าลงดีกว่านะครับ วิ่งวิ่งไปก่อน อ่า นี่ไง วิ่งไปนะครับ วิ่งไป วิ่งไป อ่า วิ่งไป ไงป่ะ เออ มันจะแบบว่ามีเหมือนเล่นปั่นสล็อต <laughs> คือนางแบบ คุมโซนแถวพวกสล็อต Golden Slot Machine อยู่ เพราะงั้นเนี่ย ก็เลยสามารถที่จะ เล่นสล็อตเพื่อเอาเหรียญได้นะครับ เป็นตัวที่เก่งทางด้านการต่อสู้นะครับ แล้วก็เก่งทางด้านการฟาร์มด้วย คือได้ทั้งสองอย่างเลย ฟาร์มได้ เก็บตังค์ได้ของดีของดี อันนี้คือเรียกว่าตัวระดับแนวหน้านี่ เวลาใช้นะครับ จะเป็นการปั่นสล็อต อดแล้วเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราปั่นสล็อตครบสามช่องนะครับ มันจะกลายเป็น กองเงินนะครับ คือศัตรูทุกตัวเนี่ยจะกลายเป็นเม็ดเงิน ให้เรา ให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มตังค์ได้แบบ อิ่มหนำสำราญมาก สำหรับคนที่ไม่ได้สนเรื่องของการผ่านด่าน stage ธรรมดานะครับ ก็สามารถมาเล่น Endless Mode เนี่ยเพื่อทดสอบทักษะความสามารถในด้านการเอาตัวรอดของเราได้ดี เพราะว่า Endless Mode เนี่ยมันจะส่งศัตรูมาเรื่อยๆนะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่เราจะแพ้เนี่ยมากขึ้น อ่า แล้วก็ศัตรูเนี่ยจะ ค่อนข้างจะยิ่งนานก็จะยิ่งดุดันนะครับ คือด่านพื้นฐานของมันเนี่ย ศัตรูเนี่ยเขาจะมี ล็อกชัดเจนอยู่แล้วว่า อ่า มีกี่ wave นะครับ แล้วก็ ศัตรูในแต่ละช่วงเนี่ยจะโหดขนาดไหน แต่ถ้าเกิดเป็น Endless Mode เนี่ย ก็คือยิ่งเราอยู่นานนะครับ ศัตรูมันจะยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆ คือเพดานเนี่ยมันสูงกว่า สูงกว่าโหมดเล่นธรรมดานะ แต่สำหรับคนที่ อ่า ยังเพิ่งเล่นช่วงต้นๆเนี่ย ก็แนะนำให้เล่น Stage Mode ไปก่อนนะครับ นี่ไง เออ เป็นไง ยิง ยิงสามนะ ยิงสามนะ ตอนนี้ ตอนนี้ อ่า Rocket อาร์ พี จี แครอทของเรานะครับ ยิงเป็นสามลูกแล้ว แล้วระเบิดกว้างจัด คือการรุมไม่มีปัญหาเลยนะครับ เปโกลานี่ชอบ ชอบคนเยอะๆ ยิ่งคนเยอะยิ่งชอบ นี่พวก เอฟ ซี ยิ่งเยอะเรายิ่งสนุกเลย โอ้โห เหรียญ เหรียญเต็ม เหรียญเต็ม ไม่ได้ละ ต้องวิ่งมาเก็บ อ่า เราเอา อ่า ค่อยๆปั้นไป ค่อยๆปั้นไป แน่ นี่กันไม่อยู่นะ กันไม่อยู่แตกนะครับ เมื่อกี้มีรูให้เราออกไปได้แล้วนะน่ะ ดูดสูบ โอ้โหเพียบเลยดูดิโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่า เรามีของ เรามีไอเทมพิเศษนะครับดีดดีดออกดีดออก ดีดศัตรูออกได้เอาเขียงเอาเขียงมาดีดอีกให้เปโกล่าถือเขียงด้วย เฮ้ยยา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 อืมเฮ้ยเอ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 ้ย นี่ไงสบายสบาย ไอ้พวกหัว Skibidi Toilet นี่ขยันโผล่มาซะด้วย แต่มันมีอยู่ในด่านนี้นะครับไอ้ด่านสองเนี่ยมันจะมีพวกหัว Skibidi Toilet อันนี้คือน่าจะอยู่ในชักโครกมานาน คล้ำมาเลยเชียว เฮ้ยบอสมาเปิดเลยเปิดโหมด กริ๊ง ได้เปล่าอ้าวเฮ้ยเนี่ยศัตรูทั้งหน้าจอนะครับจะกลายเป็นเหรียญไปเลย ตัวที่มันยังไม่เกิดนะแต่ถ้าตัวที่เกิดเกิดทีหลังอ๋อตัวตัวที่เกิดแล้วครับถ้าตัวที่ยังไม่เกิดเนี่ยคือมันจะไม่กลายเป็นเหรียญพูดสลับกันเฉย ได้ไงก่อนเออจ้ะอืม แรงนะเนี่ย ทำไปเล่นไปอุ้ยกล่อง super super box โชคดีมากใครที่ได้ super box ผมบอกเลยว่ามันเป็นของที่ทำให้เราเนี่ยได้ไอเทมสุดพิเศษนะครับจะเป็นคำว่าซูเปอร์เห็นไหมอันนี้มันเป็น super nightly milk เลยนะครับไม่ใช่แค่ nightly milk ธรรมดาแต่เป็น nightly milk ที่เสริมประสิทธิภาพมาจนถึงขีดสุดคือต่อให้เราจะอัพ พยายามอัพสักแค่ไหนพยายามที่จะ ปั้นเลเวลมันขนาดไหนเนี่ยมันก็ยังไม่เท่ากับเราเปิดได้กล่องซูเปอร์นะครับเพราะฉะนั้นกล่องซูเปอร์เนี่ยคือ rare ที่สุดแล้วของการเล่นก็อารมณ์ก็เหมือนกับอ่าถ้าเปิดกาชาเนี่ยก็คือเปิดได้ตัวระดับสูง rank สูงๆเลยนะครับอันนี้ก็คือเปิดได้ไอเทมระดับสูง มาช่วยในการเล่นให้มันง่ายขึ้นถ้าเราได้เมื่อไหร่เนี่ยคือชีวิตเราจะสบายมากครับ เพราะว่า ตอนนี้คือดูวง ดูวง การโจมตีของถัง lava bucket โคตรกว้าง กว้างจนแบบอือหือ มอนคือโดนทั้งทั้งหน้าจอแล้วจังหวะเนี้ย เออ จรวดแครอทเราก็แบบใหญ่เบิ้มเลยครับเรียกว่าไซส์บิ๊กเบิ้ม ให้พึงระลึกไว้นะครับว่ากล่องพวกนี้มัน random อ่าโอกาสออกให้เรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้กล่องระดับซูเปอร์เนี่ย ก็คือเราเนี่ยจะต้องโชคดีในระดับหนึ่งนะฮะ เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้ต่ำมากนะครับแต่ก็ไม่ได้สูงขนาดที่ว่าจะได้เจอกันบ่อยๆนะ แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่มีดวงกับเหล่าสาวๆนะครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเป็นสาวๆ ถ้าไม่ใช่เกมที่มีไว้เพื่อการต่อสู้หรือการ พี วี พี กับคนอื่นเนี่ย เกมแนวนั้นเนี่ยผมจะดวงค่อนข้างจะแรงมากนะครับ คือเป็นการบ่งบอกชัดเจนว่าผมเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไร ถึงขนาดนั้นเลยทีเดียว แต่จริงครับ อันนี้คือ อันนี้คือเรื่องจริงนะ หลังจากที่แบบว่าดูหลายรอบแล้ว ก็คือเป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับ คือต่อ ต่อให้เป็นเกมสู้กันน่ะ ถ้าเป็นเกมสาวๆเนี่ย ดวงผมก็ยังมีเลยนะ เออ คือมันเป็นคนที่มีดวงกับเรื่องพวกนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเล่นเกมที่มีสาวๆเนี่ย มันจะแฮปปี้มีความสุขมากนะครับ นี่ก็ยังมีอีกหนึ่งเกมนะฮะ ที่เกี่ยวกับสาวๆ แล้วก็ยังรอที่จะเล่นอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเข้าใน พี ซี ด้วย และพูดมาถึงขนาดนี้แล้ว ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามันคือเกมอะไรนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้ ผมก็จะบอกให้นะครับ คือไม่ว่ายังไงก็ต้องรู้ใช่ไหม มันก็คือเกม Uma Musume Pretty Derby นั่นเองครับ เกมสาวม้านะฮะ ที่กำลังรอลง พี ซี อยู่ในช่วงเดือนปลายปลายเดือนมิถุนายนนี้นะครับ รู้สึกจะลงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนามั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า นั่นก็เกมสาวๆอีกนะครับ แปลว่าผมเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ไปโลดแล่นอยู่ที่เกมนั้นด้วยนะ และด้วยดวงที่ถูกกับสาวๆอยู่แล้วก็อาจจะทำให้ผมเนี่ยเล่นสบายขึ้นนะครับ หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ผมผมไม่เคยเล่นของญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าผมไม่เล่นเกมที่อ่านไม่ออก ส่วนมากผมจะไม่ค่อยเล่นเกมที่อ่านไม่ออกนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นพวกเกมเนื้อเรื่อง หรือว่าเป็นเกมที่จำเป็นจะต้องมีการอัพ stat อย่างจริงจัง ต้องมีการคำนวณนู่นนี่นั่นอย่างจริงจัง ผมจะไม่ค่อยเล่นนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นเกมที่แบบว่าไม่ได้มีอะไรแค่แปรขั้นเฉยๆ ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อ่ะผมก็มีมีเล่นบ้าง นานๆทีก็จะเล่นบ้าง แต่ส่วนมากถ้าต้องแบบไปเล่นเซิร์ฟทางฝั่งเขาเลย ผมก็จะไม่ค่อยได้เล่นนะ ถ้ามันไม่มีภาษาอังกฤษนะ พวกเกมที่ผมเล่นส่วนมากเนี่ยมันก็จะมีภาษาอังกฤษเป็นภาษาพื้นกลาง ให้ผมเนี่ยพอที่จะแปลได้นะครับ คือแปลได้ไม่หมด แต่อย่างน้อยก็พอจะรู้เรื่องว่าอ่าตรงนี้เป็นอันนู้นอันนี้อะไรอย่างนี้นะครับ มันเป็นแค่อีโก้ส่วนตัวของผมดังนั้นเนี่ย ผมก็เลยอาจจะเรียกว่าค่อนข้างเสียเปรียบหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าวงวงกว้างของการเล่นเกมเนี่ยผมจะแคบกว่า เพื่อนๆหลายๆคนหรือว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ที่มีโอกาสได้ไปสัมผัสกับส่วนอื่นที่ผมเนี่ยไม่ได้สัมผัสด้วย อ่า ดังนั้นนี่ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่า Pretty Derby สาวม้าของผมเนี่ยจะออกมาได้เพลิดเพลินจำเริญใจขนาดไหน เพราะเขาจะปรับประยุกต์ให้สามารถมาลงคือ Optimize เป็นพิเศษให้กับ พี ซี เลยนะครับ ลงใน Steam ด้วย ไม่ใช่แค่การเล่นผ่านอ่าพวก Emulator นะครับ แต่เป็นการลงผ่าน Steam โดยตรงเลย แล้วก็เห็นบอกว่าเวอร์ชันที่ลงผ่าน พี ซี เนี่ยจะมีการ Optimize พิเศษนะครับ ให้กับ พี ซี ด้วยก็คืออ่าเป็นเวอร์ชัน พี ซี อย่างแท้จริงนะครับ ไม่ได้มาแค่ในนามเท่านั้น แต่ว่ามาแบบจริงจังเลยนะ ก็คือมีการทำภาพให้สวยงามขึ้นนะครับ ไม่ใช่แค่ port มาลงแต่อัปเกรดภาพอัปเกรด option ความคมชัดความสวยงามเนี่ยคืออัปเดตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งด้วย เพราะนั้นก็เลยเป็นโปรเจกต์ที่ผมเนี่ยรอจะดูชมอยู่พอสมควรเลย คือมายังไงเล่นแน่นะครับ คิดว่าน่าจะ Day one ด้วย ถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติด F อ่าเล่น ถ้าไม่ติดวันเสาร์เล่นกับ เอฟ ซี นะครับ ก็ยังไงก็ Day one แน่นอน รอเล่นมานานแล้ว รอเล่นตั้งแต่อยู่ฝั่งเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วครับ แต่ว่าไม่อยากอ่านภาษาญี่ปุ่นแค่นั้นเอง อ่าเห็นไหมเป็นเกมที่อ่าเล่นสบายๆนะครับ ไปเรื่อยๆมาผมพูดคุยคิดนู่นคิดนี่คุยกับทุกคนอยู่เนี่ย ผมก็ยังสามารถที่จะกิน <laughs> คิดนี่คือตับนะ พี่ผมเล่นมุกอีกแล้วเว้ยโคตรไวฮะคิดนี่ไตเปล่า ไตหรือเปล่า ตับมัน liver ป่ะ เอ๊ะปอด liver ใช่ไหมตับ แล้วตับนี่อะไรวะ ภาษาอังกฤษวันละคำ <laughs> เออบ้าอ่ะผมยังผมยังรู้แบบ พอรู้นะ คือไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะ <laughs> ถึงจะไม่ได้เป๊ะเต็มร้อยแต่ก็พอรู้ภาษาพื้นฐานบ้างเหมือนกัน อุ๊ยอะไรอ่ะอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาโอ้โหส่งบอสมางี้เลยเหรอ รู้เรื่องดิครับเอ้ยระเบิด <laughs> จอขาวกันเลยทีเดียว โอ้โห เรียกว่าตังนี่แบบถล่มทลายอ่ะบอสไปไหนแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่าไอ้นั่นแค่ตัวปกติไม่ใช่บอสอ่ะ แล้วผมใช้ไม้ตายไปแล้วนั่นอ่ะ โคตรโดนหลอก แล้วมันตัวธรรมดาแน่เลยสน่อยแน่ไอหัวข้าวปั้น <laughs> ไอหัวข้าวปั้นกับ Skibidi Toilet ต้องมาลองรับสนามอารมณ์ของผมซะแล้วล่ะที่ผมกดใช้ท่าไม้ตายกับตัวธรรมดาไปเพราะโดนหลอกเนี่ย มาเลยคิดว่าเข้าได้เปล่า ดูดิดูขนาด ดูขนาดของ barrier ซะก่อน ถ้าคิดว่าจะเข้าได้ง่ายๆแล้วก็คิดผิดแล้ว เฮ้ย มันส่งมาอีกแล้ว มันส่งบอสมาแล้ว อันนี้บอสจริง เออ นี่นี่ยาเอะมิโกะไม่ใช่นะ รู้รู้แค่เป็นมิโกะ อุ๊ย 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 บอสมาสองตัว อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยตุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห ไม่ไหวละ กลางโล่ก่อนแล้วไม่ไหวแล้ว อ้อยอ้อยอย่าชน อย่าชน โล่นี้กัน <laughs> โล่นี้กัน damage กายภาพไม่ได้ กันได้แต่กระสุนเท่านั้น ระยะประชิดไม่รอดครับ โหดูดิพี่หมูคือโดนตายนะน่ะ คือมันแรงมากนะครับพี่หมูนี่ถึกนะ ถึกมากนะฮะ แต่โดนไม่กี่ลูกเท่านั้นน่ะโดนไม่กี่นัดคือ ดิ้นดิ้นไปเลยอ่ะ โอ้ยยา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 โอ้โหโชคดีอีกแล้วเราทำ damage เขาทำ damage พันหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ด้วยนะแล้วก็ สุ่มนะครับ random เปลี่ยน ศัตรูในฉากให้กลายเป็นเหรียญเออเล่นเหมือนเหมือนเล่นแจ็คพอตเล่นแบบพวก เขาเรียกอะไรนะตู้สล็อตอ่ะปั่นสล็อตเออเหมือนปั่นสล็อตนะฮะ random เปลี่ยนยายายา อุ้ยอุ้ยแมวหมูแมวหมู ไม่หมูเลยไม่หมูเหมือนชื่อไอ้พวกนี้ ไปดีกว่าเฮ้ย ส่งเส้นมาหลอกเราอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออโอ้โอ้โอ้อะเอออะ ทรมานแท้ ไอ้บอสสองตัวนี้ออกมาพร้อมกันนี่แบบโคตรน่ากลัวครับ เป็นอะไรที่แบบทรมานมากอะ เจอบอสสองตัวนี้พร้อมกันน่ะ อะไรอะอะไรอะ เออโอ้โหค่อยๆเดิน <laughs> ค่อยๆเดินมาแบบชิวๆเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห เกือบแล้วอีกนิดเดียวเราต้องเราน่าจะต้องฆ่า มิโก้ก่อนอ่าฆ่าฆ่ามิ ไอ้ยา ยา โอ้ยใคร slow ใคร slow เรา จะตายแล้วนะ เอ้ย curse เออ reduce special cooldown โอ้ยลดลด special cooldown ก็ใช้ได้อยู่ เฮ้ย โอ้ยส่งมาอีกแล้ว ตัวเก่ายังไม่ไปเลยตัวใหม่มาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บเป็นตัว ไปก่อนไปก่อนไหมไปก่อนไหม โอ้ยตามจับมือซะด้วยนี่แน่นี่แน่เสร็จเราดีครับ เฮ้อเฮ้อ โอ้ กล้าเอากันให้ตายไปข้างเลยเว้ย ไอ้ด่าน hard นี่มันโหดจริงๆด่าน hard สองเนี่ย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอก่อนอ่าเพิ่ม healing เพิ่ม healing อันนี้ของดีอันนี้ของดี ใจเย็นๆนะฮะ ผมไม่มีพุ่งนะฮะผมมีแต่ barrier กันกระสุนอย่าใจร้ายกันมาก เอาอีกแล้วอันแน่บอสตายไปแล้วเรียบร้อยอืมอืม อืม อืม ซัดเข้าไปเน้นการออกของทั่งไว้ก่อน โหมด Endless นี่ยิ่งทั่งออกบ่อยเรายิ่งสบายเราอัพของได้ครับ ด อ่านี่ไงเห็นไหมมันอัพทุกอย่างให้เราหมดเลยเออ อุ้ยทั่งมาอยู่ตรงนู้นป่ะน่า สีขาวๆอย่างนี้โอ้โหทั่งหลายอันเอาละสบายละ ตีบวกให้หมดตีบวกให้หมดเออเวลเต็มเลยนะน่า มาแสงแห่งความมืดเราเวลเต็มแล้วครับ ไซส์แบบใหญ่จัดอุ๊ย อะไรอะออกมาเป็นอะไรอะโอ้โบนบอสอ๋อ เอาเขียงกับลูกไฟมารวมกันเป็นคลื่นมหาดาบเหรอเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะผม ผมผสมผสมไปนี่จำได้อยู่แค่ไม่กี่อย่างเองครับแต่ว่าได้มหาดาบแห่งการล่าสังหารนี่ก็ เรียกว่าน่าจะสบายขึ้นเยอะ เอาอะไรมายัดใส่หน้าอีกแล้วเนี่ย อือหือบอกเลยว่าเปโกล่า <laughs> เปโกล่าเราในเวอร์ชั่นนี้นรกมาก โหซัดเรียบอ่ะ <laughs> เอาล่ะเรา ปั่นสล็อตเล่นอ้าวอิ่มเลยสล็อตขึ้นซะด้วยมือขึ้นนะนี่ เอ่ออ่ะอัพอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอัพเออ อัพไอของเพิ่มโอกาสออก ทั่งดีกว่า เข้าไม่ถึงตัวแล้วจังหวะเนี้ย ถ้ามันจะเยอะสักขนาดนี้นะครับดูดิได้สองหมื่นแล้วนะเนี่ยผมบอกแล้วเป็นเขาเป็นตัวที่ปั่นแบบ อ่าปั่นปั่นทั้งเงินแล้วก็ทั้ง damage เนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับคือ balance เลยเป็นตัวที่ balance มาก ในด้านของทั้งการฟาร์มและการสู้นะครับ อาจจะไม่ได้แบบว่าถ้าโจมตีไม่ได้เวอร์วังมากโอ้โหนี่กล่องเหรอ <laughs> กล่องใหญ่โคตร กล่องแบบ size maximum big โอ้ย ส่ง อุ้ยเขาจะมาขอเขาจะมาขอเบอร์เราแล้วโอ้โหโดนดันออกเลย <laughs> พลังคลื่นพลังคลื่นคลื่นดาบสถานฟ้า เฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ อย่า โอ้ยโอ้ย ไม่เอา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  ยี่สิบห้านาทีพี่จะโหดขนาดนี้ไม่ได้นะ โอ้ยมันสมกับความมันสมกับความ hard จริงๆอันนี้ ยังไม่ตายเลยอ่ะคุณกระลอกขอมือ คุณกระลอกนักนักข่าวเขาไม่ตายครับโอ้โอ้ โอ้โหผมว่ามันเป็นการฝึกที่ดีมาก มันฝึกให้ผมหลบกระสุนในกันดั้ม Supreme Battle ได้ดีมากครับ เป็นการเล่นที่คือสามารถเชื่อมโยงไปถึงกันได้อะอะไรจะเข้าใกล้ตัวปุ๊บต้องรีบหนีต้องรีบดีดหลบนะ ทุกอย่างสามารถพัฒนาเราได้นะครับในทุกๆทาง อืมมาแล้วมาแล้วเอ้ยนี่ดีนะเรามีหักเลือด แบบช้าๆถ้าเราไม่มีหักเลือดแบบช้าๆนี่ผมว่าน่าจะน่าจะตุยไปละ น่าจะตุยไปเรียบร้อยละ บังเอิญมีเลยรอด เอาดิเอาดิโหตัวใหญ่นะน่ะ ปั่นสักหน่อยปั่น slot slot machine โอ้ยได้ของได้ของทำให้ติด stun อีกโอ้อย่างนี้ผมว่าสบายละสบายขึ้นเยอะ นี่ทั่งมาทั่งมาเราต้องตีบวก แต่รอบนี้เก็บเร็วมากเลยนะ ของอะไรแบบมันออกดีมากเลยครับ จริงๆมันมี mark ด้วยนะผมอัพตัว mark ไว้หนึ่งอันแต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้เลยเก็บไว้ก่อน อย่าอย่าทำเราเออ <laughs> เหมือนมอนควรจะพูดคำนี้มากกว่ามอนบอกไม่ไหวแล้ว เข้าไม่ถึงตัวเลยปาดมาทีหนึ่งนี่ปลิวกระเด้งกระดอนหมด เพราะว่าเรามี super super nightly milk นะ นมคุณภาพ นมคุณภาพของอัศวิน อืมอ่ะนี่เรายังมีของที่อัพได้อยู่ต้องอัพเข้าไป สูบสูบ เก็บกินเก็บกินเรียกว่าเก็บกินเฮ้ยอันนั้นบอส อันนั้นบอสแน่ๆตัวใหญ่ ปูบุงปูบุงเฮ้ยยิงกระสุนใส่ด้วยนะน่า บอสของ hard มันมีเนียนตอดกระสุนมาตลอดเลย กริ๊ง ฮัลโหล แซบโย แซบโยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแซบโย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจังหวะนี้สุ่มเสี่ยงต่อชีวิตอ้าวเรียกว่ารีด่านเออเนี่ยมันเขามีเปโกลาเขามีความสามารถในการรีด่านครับ เปโกเปโกนี่โหดจริงๆคือพอศัตรูเริ่มเยอะแล้วเราก็สุ่มเอาถ้าโชคดี ออกปุ๊บศัตรูทั้ง หน้าจอเราก็จะกลายเป็นเหรียญไปเลยครับให้เราฟาร์มได้อย่างตึงๆ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นเหรียญยังไงก็ทำ damage หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ น่ะซึ่ง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะอยู่ครับ เกมนี้สิ่งที่น่ากลัวจริงๆคือการวิ่งติดฉากนะเพราะว่าถ้าเราวิ่งติดโต๊ะวิ่งติด พวก แผงกั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตายนี่สูงมาก เฮ้ยไอตัวนี้ ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้จังหวะนี้ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่แถบใหญ่จังอะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหถึงกับแหลก อุ้ยอุ้ย มันยิงกระสุน นี่เก็บให้หมดเก็บทั้งแถบโอ้โอ้โอ้นี่นี่นี่แหละสาเหตุที่ผมเลิกบาเรียมา เพราะผมเอาไปป้องกันในพวก เนียนๆที่แบบ ชอบเอากระสุนมาลุมยิงเราจากทุกทิศอ่ะ การมีบาเรียมันช่วยเราได้เยอะเลยนะครับตั้งสามสิบวินาทีอ่ะ ถึงจะต้องใช้เวลา cooldown ถึงเก้าสิบวิก็เหอะแต่ผมมองว่าหนึ่งในสามที่เราป้องกันกระสุนได้สามสิบวิเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โคตรมาหาหมู เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เลยเดี๋ยวเลย อย่า เอา <laughs> ดีนะ skill โชคดีปั่นสล็อตมาแล้วเปลี่ยนศัตรูกลายเป็นเงินได้ไม่งั้นเมื่อกี้นี่น่าจะเสียเลือดเยอะเลยนะเนี่ย เกือบแล้วน่าจะแบบเฉียวนิดเดียว มาอีกแล้วอ่ะ ทำไมเขาปล่อยบอสมาเร็วจังวะ เพิ่งไม่กี่นาทีเองครับ เอาบอสมา overwhelm เราเหรอจ๊ะใครจะ overwhelm ใครกันแน่อุ๊ยค้อนค้อน ค้อนทอง แต่ก็ยังไม่มีของที่จะผสมได้นะโหสองหมื่นเจ็ดพันเข้าไปแล้วนะครับ กับเวลาสิบแปดนาทีในการเล่นนะได้ holo coin สองหมื่นเจ็ดพันเข้าไปแล้ว เฮ้ย จดหมายจากแฟนๆเราจะมองข้ามไปไม่ได้ ต้องกลับไปเก็บต้องกลับไปเก็บดีดเขาออกดีดบอสออก จังหวะนี้บอสก็หยุดเราไม่ได้เพิ่มโอกาสคีศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มา ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราจากจดหมายจากแฟนๆได้นะครับ จดหมายจากแฟนๆสำคัญมากนี่ นี่ไงเห็นไหมกลางโล่เนี่ยแล้วทีนี้เราก็จะแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยโอ้โห โอ้โห ไหวไหมเนี่ย สภาพจะแตกแล้วจะแตกแล้วจ้า เลือดไม่ drop ซะด้วยรู้เรื่อง อยู่ยังไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยอ่ะมัน hard จริงๆครับ โหดเฟอร์ฟังเวอร์วังมาก submit high score ไปก่อนผมว่าเขาน่าจะทำสกอร์ก็ได้ดีกว่านี้เยอะมากอะ <laughs> ร้อยบวกไปเลยดูเขา ที่เก้าสิบเก้ายังสองล้านกว่าเลยผมได้แค่สามแสนแปด อเนจอนาถใจเหลือเกิน เออแต่อย่างน้อยเราก็ได้ตังมาครับ เอามาอัปเกรด เอามาอัปเกรดความแข็งแกร่งของเราได้ทีนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราจะไปอัพทางด้านไหนนะ เล่นไม่ผ่านก็น่าจะไม่ได้ เออมันไม่ได้ถ้วยด้วยอะ แต่แต่ไม่แปลกไม่แปลกเล่นไม่ผ่าน อืม กาชาเราน่าจะตอนนี้น่าจะเบรกได้นะตอนนี้น่าจะไปลงที่พวก stat ของการ ปั้นให้เราเล่นง่ายขึ้นมากกว่า เอ่อได้เงินเพิ่มขึ้นอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งเลเวลนะครับ ก็จะทำให้เราฟาร์มเงินได้เร็วขึ้นถูกไหมแล้วก็ระยะของการเก็บของนะครับยิ่งกว้างยิ่งดี เอาล่ะถ้างั้นวันนี้ก็เวลากำลังพอประมาณนะฮะก็เรียบร้อย <laughs> จบไปแล้วกับการโดน พาเปโกลาไปโดนเล่นงานด่าน hard ที่มัน hard จริงๆนะครับอย่าอย่าลิอาจลองของนะถ้าเกิดว่า อ่า step ของเราเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ ข้ามขั้นไปที่ด่านระดับสูงๆได้นะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะรอดเนี่ยมันน้อยมากนะครับ เหมือนกับว่าเขามีการจำกัดไว้แล้วว่าระดับประมาณนี้ควรจะอยู่ที่ด่านไหนนะฮะ เพราะว่ามันมีเรื่องของ skill ที่เราจะได้นะครับ หรือว่าเรื่องของท่าโจมตีที่แบบค่า stat ต่างๆ ที่มันเหมาะสมกับด่านนะครับ อันนี้คือค่า stat ผมมาได้แล้ว เพราะว่าผมปั้นไปถึงแล้ว แต่ว่า skill ตัวละครระดับแฟนของตัวละครเนี่ยมันยังไม่พอนะครับ เพราะถ้าระดับแฟนของเราอยู่ในจุดสูงสุด หรือจุดที่เรียกว่าแพลทินัมเนี่ย มันจะได้ skill ทุกอย่างมาตั้งแต่เริ่มต้นเราจะไม่ต้องมานั่งอัพ skill นะครับ หาอาวุธหาอะไรมาเสริมการสู้แบบเต็มที่เลย แต่ว่าอันเนี้ยผมยังต้องอัพ skill อัพอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วในการไปต่อ wave เนี่ยมันก็เลยช้าเกินไปนะทำให้โดนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย overwhelm การโจมตีได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะตายเยอะ ดังนั้นเนี่ยเล่นให้เหมาะสมครับ เล่นด่านซ้ำๆเดิมๆก็ได้เป็นการวนฟาร์มนะครับ เพื่ออัพระดับแฟนของเรา แล้วพอระดับแฟนของเราพร้อมแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำตัวที่เราชอบเนี่ยไปลงลุยในด่านที่สูงขึ้นได้นะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงที่ผมเจอมานะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเหมาะสมแล้วครับ ที่เราจะไปพักผ่อนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณต่อพี่น้องของเพื่อนทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมคลิปของทางช่องเรานะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยได้กลายเป็นคนสำคัญอีกคนที่ได้ช่วยเหลือช่องของเราไปแล้วโดยที่ไม่ทันได้รู้ตัวเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ไปด้วยนะครับ ใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนการเล่นเกมเลยนะ อย่าลืมทำ Diary Quest ที่ได้รับจากคนรอบตัวในแต่ละวันให้เสร็จด้วยเนาะ จะได้มีความสุขทั่วๆกัน แล้วไว้มาพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปของ ARMdotexe สำหรับวันนี้ฝันดีนะครับ บ๊ายบาย